ครับกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC เหล่าอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับ เดี๋ยว ตลอดจน FC ช่องทรง ชาแนลนะครับเนาะครับ ขออนุญาตนำท่านนะครับ กิจวัตรหลวงปู่ครับ วันนี้ ขอเป็นวิดีโอนะครับเนาะ เดี๋ยวไปถ่าย เหรียญให้FC นะครับ ที่ท่านถามมานะครับ ได้ดูนะครับเนาะ จะได้ เลือกดูครับ ดูนะครับเด้อชอบนะครับเหรียญไหนรุ่นไหนก็เดี๋ยวทักมาหา น้องสาวได้เลยครับ นี่ครับ ราคา นี่ครับ นี่ครับเหรียญนะครับเนาะ ราคาก็ตามหน้าเหรียญเลยครับ
ค่ะเหรียญไหนไม่มีราคาก็
ยังไม่รวมค่าส่ง
ยังไม่มีราคาก็แคปแล้วก็ส่งมาถามราคาได้จ้ะ
ครับ ครับแล้วก็แคปหน้าจอนะครับเด้อจะเหรียญไหนยังไงครับ ราคาโอ้ย
ไม่คุณ
เนี่ยเพิ่งจับ นี่ครับ หน้าเหรียญ แต่ว่ารุ่นอะไรยังไงครับเดี๋ยว แคปหน้าจอแล้วก็คุยกับน้องสาวได้เลยครับเด้อเหรียญครับ ครับ นี่ครับ ครับนี่แหละ ถ้าสนใจ เหรียญไหนก็ แคปหน้าจอแล้วก็วง <laughs> คุยกับน้องสาวเลยนะครับเด้อครับ ครับ มีแต่สวยๆเลยครับ
โยมกำลังคัดถ่าย
ครับโอเคนะครับเนาะครับถ้ายังไงก็ เดี๋ยว คุยกับน้องสาวครับ
ว่ามันดู
เบอร์โทร ติดต่อ เดี๋ยว แคปหน้าจอได้เลยครับเด้อนี่ครับนี่ ครับเบอร์นี้แหละครับ
มันเป็นอะไร
มี ท่านใดที่สนใจนะครับสอบถามได้เบอร์นี้เลยครับนี่ ครับ โทรมาสอบถามมา เช็คนะครับ รุ่นแล้วก็ราคานะครับ ตามหน้าเหรียญนะครับเนาะสนใจเหรียญไหนก็ลองสอบถามดูนะครับเนาะ ครับ
ย่างไปเนี่ยแล้วหลวงปู่เนาะ
หลังจากเมื่อวานนะครับได้ลงคลิปเกี่ยวกับหลวงปู่ได้ พูดคุยนะครับ เกี่ยวกับลูกศิษย์ลูกหานะครับที่จะให้หาทุน นะครับเพื่อได้ หาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับลาวอุ๋งอิ๋งมาแสดง ไกลๆนะครับเนาะก็ได้รับการตอบรับจาก FC นะครับหลายๆท่าน ที่พร้อมจะ support สนับสนุนนะครับเนาะ เมื่อเช้าหลวงปู่ ฉันภัตตาหารนะครับเนาะก็ได้ พูดคุยกับท่านให้เล่าให้ท่านฟังนะครับท่านก็ ถ้าหลวงปู่ จะหาจริงๆอะไรจริงๆหลวงปู่ก็จะขอลาว่ากัน <laughs>
ต้องจะกินตะแกรง
หลวงปู่ว่าจะขอลา ราคาอาจจะ
เที่ยวหลวงปู่นักสูตรที่เรา
อยู่สัก200,000 250,000ได้ไหมเนาะอะไรเสียงหลวงปู่พูดนะ ผมก็บอกราคาอยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง 320,000 ครับ แต่ถ้าหลวงปู่จะ
ไม่ได้ปะหนุ่ม
หาจริงๆนะครับส่วนที่
ในของลูกไม่หลวงปู่
เกินนะครับก็เดี๋ยว FC เดี๋ยว ลูกศิษย์ลูกหาก็คงจะ หาสมทบเนาะครับเนาะ คงจะเป็นแบบนั้นนะครับเนาะ จะรอดูอีกทีหนึ่งครับว่าจะยังไงแน่นอนนะครับเนาะ ถ่าย วิดีโอเหรียญที่เขาสอบถามมาหน่อยหลวงปู่ เขามีคนอยากบูชา ก็เลยถ่าย หน้าเหรียญ นะครับ
หลวงปู่เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวหลวงปู่เลือกให้เขาองค์นึง หลวงปู่ค่อยเลือกให้เขาองค์นึงแล้วลงถ่ายวิดีโอก่อนว่าหลวงปู่จะจับเหรียญไหนให้เขา
โอ้
ต้องให้หลวงปู่น่ะเลือก
ให้หลวงปู่เลือกให้เลยใช่ไหม
จ้ะ
โอ้เอา
เขาบอกเหรียญไหนก็ได้ให้หลวงปู่ตั้งวัดตั้งใจเอาให้เขา
ลูก เออ
แม่มาแล้วนะ
เอาหลวงปู่
เอาเลยหลวงปู่เลือกให้เขาองค์หนึ่งจ้ะ
จับ อ้าวนั่นหลวงปู่เลือกให้เลยเด้อ FC
สาธุหลวงปู่
เอา
เลือกให้แล้วจ้ะ เป็นนั่งพานชนะมารยังสามกษัตริย์
รุ่นชนะมารด้วย นาคสามกษัตริย์
คืออะไร
หลวงปู่บอกให้ FC
อันนี้หลวงปู่จาน
ถูกรางวัลที่หนึ่งกันซะเด้อจะได้หาดนตรีมาช่วยหลวงปู่
หลวงปู่จานเหรียญให้เขาด่าอุ้ย นี่จานสองเหรียญ
หมดนี่ก็ต้องช่วยหลายๆ
เออนั่นหลวงปู่ ครับมีลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานญาติโยมมากราบหลวงปู่ครับ
ต้องหา ของมาเล่น
หลวงปู่
ต้องช่วยล่วงหน้าคนละหมื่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 น
เกิน
ใจลองนะคนละหมื่นคนละหมื่น
ก็อย่างนั้นแหละว่าเอาสองก็ยังดี
หลวงปู่นิมนต์จานเหรียญสองเหรียญให้ได้
ไปนู่นไปหาแม่ไป
อันไหนอันนี้นะ
จ้ะสองเหรียญ
ไปกินนมไปกินนมไป ไปกินนมไป เออแม่มาไป
อ้าว หลวงปู่ลงให้อีกเพิ่มพิเศษอีก ครับก็ดูใน คลิปวิดีโอนะครับเด้อสนใจ รุ่นไหนนะครับก็สอบถามมา ได้เบอร์น้องสาวที่อยู่ในวิดีโอแล้วครับ สอบถามได้เลยครับ ครับส่วน เรื่อง
เทศยกใส่หัวใส่หัว
ดนตรีเรื่อง
หลวงปู่เขาให้เทศได้
วงสาวน้อยก็ครับ ตัวนี้ก็เริ่มพูดคุยกันแล้วครับ ก็ ขอให้ FC หลาวอิงโชคดีเนาะครับเนาะ ลูกศิษย์ลูกหาโชคดี
อ่า
ถูก หวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อจะได้มาช่วยกัน
นั่นนี่ คนอ้วนนี่ต้องออกหลายกว่าเขา
<laughs> หลวงปู่แต่ลูกหลาน
ให้หนูถูกลอตเตอรี่ก่อน
เอาตอนนั้นให้ดูฟรี ให้ดูฟรีเลย
เออ
คนไหนออก10,000ให้ดูฟรีเลย
มีคนไหนออก10,000ให้ดูฟรี
นั่น
เมื่อวานลงคลิป ถ่าย ทอดเรื่องคุยกันหลวงปู่ว่าอยากหาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นใกล้ๆเนี่ยอะไรยังไงนี่นะ จะต้อง
รอหลวงปู่นี่
เตรียมทุนเตรียมอะไร
เอา เขาได้พระมาแล้ว โอ้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช
ไป่เสียบัตร140ไม่ได้ดูฟรีสักที
เสียกันนี่100เดียว พอเสียกันนี่ ถ้าช่วยคนละหมื่นไม่ต้องเสียเลย
<laughs> ช่วยคนละหมื่นไม่ต้องเสียเลยหลวงปู่บอกช่วยคนละหมื่นไม่ต้องเสียให้ดูฟรีหลวงปู่เนาะ
ดูฟรี ดูฟรี
ให้นั่งชั้นลิงไส้เลยช่างชั้นด้านหน้าเวทีเลยเนาะหลวงปู่โอ
ให้ไป้เต้นแล้วเขาได้ก็ได้
เด้อนั่น
ปูเสือ VIP เลยค่ะหน้าเวที
ใช่ใช่ปูเสือ VIP ให้เลยด้านหน้าเลย
แล้วก็
<laughs> ให้โชคดีทุกคนทุกคนเด้อจะได้มาช่วยกันเนาะได้ประสบผลสำเร็จ ตามที่ หลวงปู่ ได้ พูดเอาไว้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไง โชคดีกัน
สาวน้อยเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ก็ค่อย ดูคิวดูอะไรที่มันตกหล่น
น้ององค์อิง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อสนใจเกี่ยวกับเหรียญก็ลองสอบถามมาเบอร์น้องสาวเลยครับอยู่ในคลิปเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะอย่าลืมกดติดตามช่องทรงชาแนลด้วยครับเด้อครับสวัสดีทุกท่านครับ